สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับขอบคุณครับ ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ฆ่าให้หมดไม่มีละเว้น สู้จริง เห็นไอพลังขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ในโรงฝึกผากระจกน้ำหอมและสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน มีเพียงคนที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเขาเท่านั้นที่จะรู้ว่าการฝึกฝนรัศมีแห่งความตายให้สำเร็จนั้นยากเพียงใด แต่เมื่อมันถูกร่ายแล้วใครก็ตามที่อยู่ภายใต้ขอบเขตราชาเซียน จะต้านทานมันได้ยังไง ไม่ข้าต้องช่วยพวกเขา แม้ว่าข้าจะถูกลงโทษโดยพระราชวังเทพแห่งความจริงก็ตาม ไม่กี่คนที่เข้ามาในโรงฝึกคืออนาคตของโลกกวางหัน ซูจิงปล่อยให้พวกเขาตายในนั้นไม่ได้ ซูจิงกำลังรีบเข้าไปในโรงฝึก แต่จู่ๆรัศมีขนาดใหญ่ก็แตกไปถึงเสียง ยังมีเสียงร้องไห้อย่างเจ็บปวด จิตวิญญาณกระบี่ จะฝึกฝนจิตวิญญาณกระบี่จริงๆภายในโรงฝึก ราชาอี้จับหัวของเขาด้วยมือทั้งสองข้างและร่างกายของเขาก็ตุกด้วยความเจ็บปวด เขาไม่สามารถควบคุมพลังเซียนของเขาได้เลย ดังนั้นรัศมีแห่งความตายจึงแตกไปถึงเสียง ก่อนที่เขาจะไล่มันเต็มที่ ในขณะที่หลิงเฟยวี่ได้ใช้จิตวิญญาณกระบี่เพื่อโจมตีวิญญาณเซียนของราชาอี้โดยตรง ทำให้ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสิ่งมีชีวิตใดๆที่วิญญาณเซียนของเขาได้รับบาดเจ็บ ในการบาดเจ็บเล็กน้อยพวกเขาอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่มีชีวิตชีวา แต่ถ้าบาดเจ็บหนักกว่านั้นคือจิตใจของพวกเขาจะแตกสลาย ราชาอี้ตะโกนด้วยความเจ็บปวดในขณะที่ขาสีทองที่แหลมคมงอกออกมาจากร่างกายของเขา ผิวหนังบางส่วนกลายเป็นเปลือกแข็งครู่ต่อมาเขาก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งแมลง เห็นได้ชัดว่าหลังจากที่วิญญาณเสียของเขาได้รับบาดเจ็บเขาไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้อีกต่อไป ผู้ฝึกฝนโลกเมคา จากเผ่าแมลงรีบวิ่งไปที่ด้านข้างของเขา ราชาอี้เกิดอะไรขึ้น ถอยไป ราชาอี้รู้ว่าข้อได้เปรียบของเขาจบลงแล้วดังนั้นเขาจึงควบคุมปีกสีทองของเขาแล้วรีบออกไปเพื่อหนีจาก โรงฝึกผากระจกน้ำหอม ตราบเท่าที่เขาหลบหนีจางลั่วเฉินและหลิงเฟยวี่จะต้องปฏิบัติตามกฎของพระราชวังเทพเป็นความจริงและไม่สามารถฆ่าเขาได้อีกต่อไป จางลั่วเฉินและหลิงเฟยวี่รู้ว่าราชาอี้เป็นคนที่แข็งแกร่ง พวกเขาจะปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่ได้ยังไง ดังนั้นทั้งสองจึงใช้ความเร็วที่เร็วที่สุดเพื่อไล่ตามเขา ผู้ฝึกฝนที่อยู่นอกโรงฝึกต่างก็ประหลาดใจพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รัศมีความตายเพิ่งปรากฏขึ้น แล้วมันจะแตกทันทีได้ยังไง ดูสิมีใครบางคนกำลังวิ่งออกมาจากโรงฝึกเขาเป็นใครกันนะ จู่ๆเซียนผู้มีพลังสมาธิที่มีดวงตาสวรรค์ก็ล่องออกมา ชี้ไปที่ขั้นบันไดที่นำไปสู่โรงฝึก สายตาเซียนจำนวนนับไม่ถ้วนในโลก มุ่งตรงไปยังทิศทางนั้น สิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งแมลงพุ่งออกมาจากแสงเซียนที่ส่องมาจากต้นหอมหมื่นลี้ปรากฏต่อสายตาของพวกเขา เขาคือราชาอี้จากเผ่าแมลงปีกทองคำ เขาคือราชาอี้จริงๆ เขามีสายเลือดเชื้อพระวงศ์ที่แข็งแกร่ง และมาที่ดินแดนสวรรค์แห่งความจริงหลายครั้งเพื่อฝึกฝน เขาเป็นหนึ่งในชนชั้นสูงของโลกเมคา และอาจกลายเป็นมหาเซียนคนต่อไปในเผ่าพันธุ์ของเขา ราชาอี้ไม่ได้อ่อนแอกว่าไปหลันในขั้นราชาเซียนขึ้นเก้าเลย เขาเข้าไปสู่ขั้นราชาเซียนเมื่อหกสิบปีที่แล้วด้วยร่างกายได้แข็งแกร่งและพรสวรรค์ของเขา ตอนนี้เขาต้องอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมากแน่ๆ ผู้ฝึกฝนที่อยู่นอกโรงฝึกจากโลกอื่นๆค่อนข้างคุ้นเคยกับโลกเมคาและอธิบายภูมิหลังของราชาอี้ แต่เมื่อแสงเซียนภายนอกโรงฝึกจางหายไปในที่สุดพวกเขาก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าราชาอี้เลือดไหล และหลบหนีด้วยกำลังทั้งหมดที่มี มันเหมือนกับว่าศัตรูคู่อาฆาตของเขากำลังไล่ตามเขามา นี่ข้าตาฝาดไปหรือเปล่า ราชาอี้ได้รับบาดเจ็บจริงๆ ผู้ฝึกฝนทั้งหกจากโลกวังหันสามารถบังคับให้ราชาอี้ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดได้อย่างนั้นเหรอ ไปไม่ได้ยังไง ราชาอี้แข็งแกร่งมากเลยนะ พวกเขาแทบจะไม่เชื่อสายตา ผลลัพธ์แบบนี้ไม่เหมือนกับที่คาดการไว้อย่างสิ้นเชิง อาจจะเป็นจางลั่วเฉิน ความคิดเช่นนี้ปรากฏขึ้นในใจของคนหลายคน ซูจินหยุดผงะเล็กน้อย แต่เขาก็ยิ้มอย่างรวดเร็ว แม้แต่ราชาอี้ก็ได้รับบาดเจ็บและหนีไปได้เท่านั้น ดูเหมือนว่าโลกกวางหันจะเหนือกว่าแน่นอนในการต่อสู้ครั้งนี้ ขณะที่ราชาอี้กำลังจะออกมาจากโรงฝึกกระจกน้ำหอม เสียงคำรามอันทรงพลังก็ดังขึ้นต่อหน้าเขา เจ้าจะไปไหน จางลั่วเฉินใช้เคลื่อนย้ายมิติ และกระโดดออกมาจากความว่างเปล่า ปรากฏตัวต่อหน้าราชาอี้ เขาขว้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีม่วง และกระแทกเข้าใส่ราชาอี้ทำให้เขาเลือดไหลไปทั่ว ร่างใหญ่ของเขาบินไปข้างหลัง หลิงเฟยวี่รีบมาจากด้านหลัง นางใช้วิถีกระบี่ส่วนกลาง และแปลงร่างเป็นกระบี่สีรุ้งแทงผ่านร่างของราชาอี้ ตุบ ร่างของเขาล้มลงกับพื้นอย่างรุนแรง ได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก จางลั่วเฉิน ข้าเป็นหลานชายคนแรกของมหาเซียนปีกทองคำ ถ้าเจ้าฆ่าข้า ปู่ของข้าจะแก้แค้นและฉีกเจ้าออกไปเป็นพันชิ้นอย่างแน่นอน ราชาอี้ตะโกน เพื่อป้องกันไม่ให้ราชาอี้ระเบิดพลังต้นกำเนิดเซียนของตัวเอง และฆ่าพวกเขาทั้งหมด จางลั่วเฉินจัดการอย่างเด็ดขาด เขาโจมตีด้วยรอยแยกมิติ และฆ่าราชาอี้ตาย ผู้ฝึกฝนที่รวมตัวกันอยู่นอกโรงฝึกทุกคนได้เห็นสิ่งนี้ และราวกับว่าพวกเขากลายเป็นฟอสซิล พวกเขาตกตะลึง จางลั่วเฉินได้สังหารราชาซีขั้นที่สี่ผู้ฝึกฝนคนนั้นยังเป็นหลานชายของมหาเซียนที่แข็งแกร่งอีกด้วย ผู้ฝึกฝนโลกเมคาหลายสิบคนที่ยังมีชีวิตอยู่ รีบออกมาและเห็นจางลั่วเฉินสังหารราชาอี้พวกเขาหน้าซีดด้วยความกลัวและหยุด กลัวที่จะก้าวไปอีกขั้น จางลั่วเฉินดื่มสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกร ดังนั้นเจตนาในการฆ่าจึงอยู่ในตัวเขา เขาตรวจดูผู้คนและตะโกนว่า ใครก็ตามที่ก้าวเข้ามาในโรงฝึกผากระจกน้ำหอมจะถูกฆ่าตาย และก็อย่าฝันว่าใครจะสามารถหนีไปได้ บัดซบ ตอนนี้จางลั่วเฉินบ้าไปแล้ว เขาจะไม่ปล่อยพวกเราไปเลย ทุกคนต่อสู้กับเขาให้ถึงที่สุด ชายหัวล้านจากเผ่าแมลงตะโกนและใช้วิชาต้องห้าม เลือดเซียนของเขาเริ่มเผาไหม้และพลังที่แผ่ออกมาจากตัวเขาเริ่มเพิ่มขึ้น ผู้ฝึกฝนของโลกเมคาทุกคนใช้วิชาต้องห้ามที่ใช้พลังชีวิตของพวกเขาเองเพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้อย่างแข็งขัน จางลั่วเฉินจะบังคับให้เรามาในเส้นทางนี้ ดังนั้นจะต้องรับผลที่ตามมา เจ้าไม่ให้โอกาสข้ารอด ดังนั้นเราก็ต้องตายด้วยกัน ผู้ฝึกฝนจากโลกเมคาบางคนค้นหาโอกาสที่จะระเบิดต้นกำเนิดเซียนของพวกเขาด้วยความตายในใจ พวกเขาต้องการตายพร้อมกับจางลั่วเฉินและกำจัดหนึ่งศัตรูตัวฉกาจของโลกเมคา ผู้ฝึกฝนของโลกเมคาหลายสิบคนพุ่งเข้าหาอย่างดุเดือด จางลั่วเฉินยืนอยู่ที่ด้านล่างของขั้นบันได แทนที่จะถอยหลังกลับ เขาหยิบยันไฟม่วงเทียนกังออกมาและกระตุ้นพลังของมัน เขาส่งมันออกไป จากนั้นเขาก็ใช้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีม่วงเป็นกรอบป้องกันต่อหน้าเขา ตุ้ม พลังกวาดไปครึ่งหนึ่งของโรงฝึกผากระจกน้ำหอม ไฟสีม่วงแผ่กระจายไปทั่ว และลายดินเป็นของเหลวสีทองหลายแห่ง เมื่อจางลั่วเฉินเคลื่อนภูเขาออกไป ผู้ฝึกฝนของโลกเมคาทั้งหมดก็ล้มลงกับพื้นโดยเศษซากที่แตกเป็นเสี่ยงๆ พวกมันแตกกระจายเหมือนกองไฟ น่าเสียดายจริงๆ ข้าเสียไปอีกอันแล้ว จางลั่วเฉินกล่าว ผู้ฝึกฝนกลุ่มใหญ่รวมตัวกันที่ด้านนอกโรงฝึก ก่อนหน้านี้พวกเขาทั้งหมดจะถกเถียงกันอย่างลึกซึ้ง แต่ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดเงียบกริบ มีเพียงสายลมที่พัดผ่านฝูงชน บางทีพวกเขาอาจกลั้นหายใจนานเกินไป ครู่ต่อมาทุกคนเริ่มอ้าปากค้างอย่างรวดเร็ว เลือดเย็นเกินไปแล้ว โหดร้ายเกินไป สุดโต่งจริงๆ เด็กหนุ่มที่มีลวดลายปีศาจบนหน้าผากของเขาเริ่มตะโกน ใครบอกว่าจางลั่วเฉินไม่สมควรที่จะเป็นหนึ่งในอันดับคุณความดีขั้นเซียน จะเกือบจะฆ่าข้าแล้วไหมล่ะ โชคดีที่ราชาอี้และผู้ฝนของโลกเมคาได้ทดสอบพลังความแข็งแกร่งของจางลั่วเฉิน ไม่อย่างนั้นข้าคงโง่ไปท้าทายเขาแล้ว ด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยมของเขาข้าคงตายไปแล้วแหละ ไม่ใช่แค่เด็กคนนี้ที่ต้องการท้าทายจางลั่วเฉินก่อนหน้านี้ แต่เมื่อเห็นว่าจางลั่วเฉินกล้าหาญโหดร้ายและเลือดเย็นเพียงใด ใครยังกล้าทำเช่นนั้นอีกล่ะ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นปีศาจสังหาร ข้าก็เห็นภาพการต่อสู้ของจางลั่วเฉินในโลกจูลิงแล้ว เขาฆ่าเผ่าหลัวซาคนเดียวมากมายจนกองทัพต้องหนีเหมือนสุนัข และพวกเจ้ายังกล้าลุกลานเขาอีกเหรอ เจ้าคิดว่าเจ้ามีชีวิตอยู่นานเกินไปแล้วเหรอ ห่างจากโรงฝึกผากระจกน้ำหอมประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบลี้มีชายและหญิงยืนอยู่ พวกเขาสวมชุดคลุมสีฟ้าอ่อน มีการปักคำว่าความจริงไว้บนปลอกคอ นอกจากนี้ยังมีนกกระเรียนสีขาวปักอยู่ที่แขนเสื้อ การสวมชุดคลุมสีฟ้าที่มีนกกระเรียนหมายความว่าเขาเป็นสาวกของพระราชวังเทพเป็นความจริง พวกเขามีภูมิหลังที่ใหญ่โตและสามารถลาดตระเวนในเขตแดนสวรรค์แห่งความจริงได้ พวกเขาทรงพลังและไม่สามารถเทียบได้กับสาวกระดับสาม สอง หรือระดับหนึ่ง ชายคนนี้ดูหนุ่มมาก อายุประมาณยี่สิบปี จางลั่วเฉินทำให้เกิดการนองเลือดทันทีที่เขามาถึงเขตแดนสวรรค์แห่งความจริง ชัดเจนเลยว่าเขาต้องการสร้างชื่อเสียงและทำให้คนเกรงกลัวเขา อย่างที่คาดไว้ ผู้หญิงคนนี้มีผ้าคลุมหน้าสีขาวและร่างกายของนางมีไอพลังที่ไม่มีตัวตน นางลึกลับเหมือนพระจันทร์ในเมฆหรือดอกไม้ในกระจก หลังจากหยุดชั่วคราว นางพูดว่า บางทีนี่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการนองเลือด ชายคนนั้นพยักหน้า ท่านอาจารย์เทพว่ายังไงบ้าง น้ำเสียงของสตรีผู้นั้นแผ่วเบาดุจลำห้วย ชายผู้นั้นกล่าวว่า ท่านอาจารย์เทพกล่าวว่านี่คือการต่อสู้ของการต่อสู้ครั้งนั้นจากเมื่อหนึ่งแสนปีที่แล้ว พระราชวังเทพเป็นความจริงจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ตราบใดที่สถานการณ์ยังควบคุมได้ และพวกเขาไม่ละเมิดกฎของพระราชวังเทพเป็นความจริง เราจะคอยดูต่อไป เมื่ออีกฝ่ายคือซ่างจือหยาน จางลั่วเฉินจะสามารถชนะเขาได้หรือไม่ ผู้หญิงคนนั้นถามอย่างไม่มีอารมณ์ใดๆ หลังจากหยุดชั่วครู่ ชายคนนั้นก็หัวเราะเบา <laughs> ซ่างจือหยานแพ้เมื่อสองสามวันก่อนไม่ใช่เหรอ จางลั่วเฉินเป็นผู้สืบทอดของนักบวชสวีหมีเซิ่งเซิง เขาควบคุมพลังแห่งกาลเวลาและมิติ เขาอาจสามารถตัดเส้นทางในความมืดได้ นอกจากนี้จางลั่วเฉินไม่เพียงมีศัตรูในโลกสวรรค์เท่านั้น ข้าได้อ่านม้วนหนังสือเมื่อหนึ่งแสนปีที่แล้วอย่างละเอียดและวิเคราะห์มัน ผู้สืบทอดเต๋าอาจไปโต้ตอบกับเขา สายพุทธสวรรค์ก็ยังได้รับประโยชน์จากนักบวชสวีหมีเซิ่งเซิง แทนที่จะเป็นพระราชวังเทพแห่งกาลเวลา และพระราชวังเทพแห่งมิติที่คาดเดาได้ยาก เมื่อเส้นทางฝึกฝนหลักแข่งขันกัน จะมีกองซากศพและทะเลเลือดเป็นภูเขา เมื่อไฟแห่งความเกลียดชังมอดไหม้ มีเพียงเลือดของคนตายเท่านั้นที่สามารถดับมันได้ ผู้หญิงคนนั้นกล่าว ลมพัดผ่านมา ชายและหญิงจางหายไปจากที่ราบ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ